ใครที่แล้ว 3 2 1เอาป้อนอามโอ้โหเพื่อนก็รอเพื่อน ตักเดี๋ยว เอาให้ถึงปากไม่ส่งกับมือ ป้อนให้ถึงปาก เอาป้อน โน่นโน่นโน่นใกล้เสาใกล้เสา ใกล้เสา เอาเร็วแม่เพื่อนไม่ได้ 3 2 1คำตักมาหนึ่งคำเอา หนึ่งคำตักมาเร็ว หนึ่งคำ หนึ่งคำหนึ่งคำตักมาอ่ะอ่ะ เอาอาปากรับน้องเขา น้องเขาอุตส่าห์ให้เอาอาปากรับดีๆอาปากรับดีๆป้อนดีๆเออนั่นแหละแล้ว ครูก็ถือเกรงกล้องรอเนี่ย3 2 1อาม